สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในสดุดีที่13นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าคำวิงวอนในยามทุกข์ยาก ในพระคัมภีร์ในตอนนี้ผมอยากจะอ่านในข้อที่1ข้อที่2และข้อที่6นะครับบอกว่าข้าแต่พระเจ้าอีกนานเท่าใดพระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เสียเป็นนิจหรือพระองค์จะเบือนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ไปนานเท่าใดข้าพระองค์จะตรึกตรองในใจข้าพระองค์และมีความทุกข์โศกในใจตลอดไปนานเท่าใดศัตรูของข้าพระองค์จะเหนือข้าพระองค์นานเท่าใด ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงกระทำกับข้าพเจ้าอย่างดีสังเกตในพระคัมภีร์ในตอนนี้ข้อ1ข้อ2เป็นบทที่คร่ำครวญระบายในจิตใจขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเพราะว่าเมื่อไหร่พระองค์จะทรงช่วยเขาสักทีในข้อที่3ข้อที่4เขากำลังระบายบอกว่าเนื่องจากความรักของพระเจ้าเนี่ยนะครับพระองค์ทรงทราบว่าศัตรูกำลังจะชนะเขาข้อ5ข้อ6เนี่ยนะครับก็ได้บรรยายว่า เขามีความไว้วางใจว่าพระเจ้าจะพระเมตตาเหนือเขาและเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะให้สิ่งดีกับเขา ดังนั้นเองเนี่ยนะครับในบทนี้เราเมื่อคำวิงวอนในความทุกข์ยากเราได้ข้อคิดอย่างน้อย3อย่างด้วยกันอันที่1ก็คือ การระบายความทุกข์ไม่ใช่เรื่องแปลก ระบายไปเลยครับเพราะว่าข้อ1ข้อ2ข้อ4ผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้ เขาอธิษฐานและพระเจ้ายังไม่ได้รับคำตอบเขาใช้คำว่าอีกนานเท่าใดอีกนานเท่าใดหลายครั้งด้วยกันเนื่องจากเขามีความทุกข์ใจและดูเหมือนว่าสิ่งที่วิงวอนนั้นพระเจ้ายังไม่ตอบเขา ผม หนุนน้ำใจนะครับว่าระบายกับพระเจ้าได้พระเจ้าไม่ซ้ำเติมเราครับพระองค์ทรงทราบดีนะว่าเรารู้สึกอย่างไร แต่ว่าข้อ2น่าสังเกตนะครับยิ่งเรามองที่ปัญหาเราจะยิ่งเศร้า และข้อที่4ได้ระเบิดออกมาว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์ไม่ช่วยเขาชนะข้าพระองค์แน่นอน ฟังดีๆนะครับเมื่อเรายิ่งมองดูปัญหา มันจะยิ่งทำให้เรากลัว ยิ่งเรามองดูตัวเองจะยิ่งทำให้เราหดหู่ ยิ่งเราสงสารตัวเอง เราจะยิ่งแย่ดังนั้นเองเราควรทำอย่างนั้นหรือไม่ในข้อที่2ผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นแบบนั้นจริงๆครับเขามองดูตัวเองมองดูปัญหาและบอกว่าข้าพระองค์ต้องทุกข์โศกนานเพียงใดข้อ2ครับเราต้องขอปัญญาในเรื่องนี้นะครับการขอปัญญาเป็นเรื่องสำคัญ ข้อที่3บอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอพิจารณาและตอบข้าพระองค์ด้วยเถิดขอเพิ่มความสว่างแก่ตาของข้าพระองค์ขอเพิ่มความสว่างหมายถึงอะไรครับไม่ใช่คือแค่การช่วยเหลือให้พ้นจากปัญหาแต่ความสว่างในที่นี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับสดุดีบทที่43ข้อ3ซึ่งหมายถึงความจริงของพระองค์เราจะต้องขอให้พระเจ้านำเราด้วยความจริงของพระองค์เจ้า ไม่ใช่แค่รู้และระบายความทุกข์ใจต่อพระเจ้า แต่เราต้องขอพระเจ้าประทานปัญญาว่าเราควรจะเดินในโลกนี้อย่างไงท่ามกลางความทุกข์ควรจะไปอย่างไร เราต้องปรับมุมมองของเราให้ถูกต้องว่าในท่ามกลางความทุกข์เราต้องขอปัญญาจากพระเจ้าดังนั้นเองนะครับอย่ามัวไปจดจ่อกับปัญหาเหมือนกับข้อที่2ที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับแต่ควรจะมาจดจ่อกับพระปัญญา ข้อที่ 3 การวางใจในความรักของพระเจ้าเป็นกำลังของชีวิตของเรา ในคำวิงวอนของเราในความทุกข์ยากการวางใจเป็นเรื่องใหญ่มากข้อ 5 บอกว่าข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงเขาเริ่มต้นด้วยคำว่าแต่ ที่พูดมาแล้วขอคำว่าแต่เนื่องจากว่ามีการผกผันเกิดขึ้นพระเจ้าพร้อมจะอวยพรเราด้วยความรักของพระเจ้าและความเปรมปรีจะเกิดขึ้นเมื่อเรามาวางใจความรักของพระเจ้าและจะกลายเป็นเหมือนข้อที่ 6 ว่าข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงกระทำกับข้าพเจ้าอย่างดีซึ่งหมายความว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราดีเสมอแม้ความทุกข์เกิดขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะพระเจ้ามีแผนการที่ดีดังนั้นเองจงวางใจพระเจ้าในความรักของพระเจ้าเพราะทุกอย่างนั้นพระเจ้าให้สิ่งที่ดีดังนั้นเองวันนี้พูด3สิ่งด้วยกันความวิงวอนในความทุกข์ยาก 1. ระบายความทุกข์ของเรา 2. ขอปัญญาจากพระองค์ 3. ขอให้วางใจในความรักของพระเจ้าและมันจะกลายเป็นกำลังของเราทั้งหลายพระเจ้าพรครับ